สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการถวายของแด่พระภิกษุนะครับ เราไปดูว่าอะไรบ้างที่เราสามารถถวายของแด่พระภิกษุได้บ้างนะครับ วิธีถวายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของการฟังธรรมอย่างไรจึงจะเหมาะสม แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยการปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์ของศาสนาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เข้าใจความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อที่จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ
มาดูมารยาทชาวพุทธกันนะครับ มารยาทชาวพุทธและการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระสงฆ์ที่นักเรียนควรรู้และปฏิบัติให้ถูกต้อง มีดังนี้นะครับ การถวายของแด่พระภิกษุ การถวายของแด่พระภิกษุ เรียกว่าการประเคน สิ่งของที่ถวายต้องเหมาะสมและจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของพระภิกษุ เช่น เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ยารักษาโรค วิธีการประเคนหรือถวายแด่พระภิกษุนั้นต้องทำไปด้วยความเคารพ ทั้งกายและใจ โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าบนส้นเท้า ปลายเท้าตั้ง ยกสิ่งของนั้นด้วยมือทั้งสอง ส่งสิ่งของให้ถึงมือพระผู้รับประเคน เสร็จแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้หญิงนั่งพับเพียบหรือนั่งท่าเทพธิดา ยกสิ่งของนั้นด้วยมือทั้งสองข้าง ประเคนโดยวางบนผ้าที่พระสงฆ์ทอดออกมา หรือผ้ารับประเคน เสร็จแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ การปฏิบัติตนขณะฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการสร้างบุญตามหลักของบุญกิริยาวัตถุข้อหนึ่ง คือ ธรรมัสสวนะมัย หมายถึงบุญสำเร็จจากการฟังธรรม นักเรียนครับ ในการแสดงธรรมของพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ เราในฐานะชาวพุทธควรปฏิบัติตนด้วยความเคารพในธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์นำมาแสดง และเคารพในพระสงฆ์ที่เป็นสาวกผู้นำธรรมของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ โดยฟังธรรมด้วยความเคารพ ไม่พูดคุยกัน หรือแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม ตั้งใจฟังและจดจำหลักธรรม เพื่อนำไปเป็นแนวปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติตนตามแนวทางของพุทธศาสนิกชน เพื่อประโยชน์ต่อศาสนา นักเรียนครับ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ในฐานะพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาและยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา จึงต้องเคารพบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และองค์กรในชุมชนที่เราอยู่อาศัย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ตามแนวทางต่อไปนี้นะครับ 1. การศึกษาหลักธรรมคำสอนเพื่อให้เข้าใจได้อย่างถูกต้อง 2. ปฏิบัติตามหลักธรรมที่ได้ศึกษามาให้เกิดประโยชน์ 3. ช่วยรักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง 4. ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับ
นักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการถวายของแด่พระภิกษุเนี่ยที่เราเรียกว่าประเคนเนี่ยอะไรที่สามารถที่จะประเคนได้บ้าง แล้วก็วิธีการประเคนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการประเคนนะครับ ผู้ชายเนี่ยก็จะยกสิ่งของสองมือนะครับ แล้วก็ถวายแด่พระภิกษุแบบมือต่อมือเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะยกสิ่งของที่จะถวายเนี่ยสองมือเหมือนกัน แต่จะวางเอาไว้บนผ้ารับประเคนนะครับ หลังจากนั้นก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งนักเรียนเรียนรู้ไปแล้วเมื่อตอนป.5 นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมา การฟังธรรมครับ ฟังอย่างไรนะครับ การฟังธรรมนี่สำคัญมาก ถือว่าเป็นการได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราก็จะต้องปฏิบัติตนให้สำรวมนะครับ ไม่พูดคุยกัน แล้วก็พยายามจดจำหลักธรรมที่ฟังนั้นเนี่ยเอาไปปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติตนตามแนวทางของพุทธศาสนิกชนเพื่อประโยชน์ต่อศาสนานะครับ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งครับ เราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับ เราจะต้องเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องเพื่ออะไร เพื่อนำไปปฏิบัตินะครับ ตามหลักธรรมให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ช่วยในการปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์ต่อศาสนานะครับ นักเรียนเรียนรู้ไปแล้วนะครับ ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับนักเรียนอิสลามเราไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ